ที่ช่องคุณแม่ดานะครับ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
คุณแม่บุญถินแล้วก็กกอกสเตชันนะครับผม
นี่นะคะ
แล้วถ้าถ่ายอันนั้น
สามารถที่จะ
คือ
ก็ถ่ายไปถ่ายมาเลย
สั่งซื้อได้โดยการโทรตรงเข้ามาที่บริษัทนะครับผม 0917816980 นะครับผม
รีอาก็จะมาช่วยนะคะช่วย ขายรีอาให้แม่ดานะคะ
โอ้ต่อไปออเดอร์ไม่ต้องเอาแล้วทำยูทูบแล้ว
0845108888 นะครับผม
เอาแล้ว
หรือว่าจะไลน์มาที่ @r นะครับผมนะฮะ
ครับ
@r นะครับผม
ยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ครับ
จะไปไหนปะเนี่ย
มานี่บอก
อ๋อลองท่อครับผมลองท่อจัดเลยครับจัด
อ๋อลุยเลยครับได้เลยได้เลยได้เลย
อ่ะไปเลยค่ะไปเลย
เลย
อัจฉริยะมากเลยใส่แมสปิดตาแต่เล่นโทรศัพท์ได้
ครับผม
โทรศัพท์ป้าซอหรือโทรศัพท์คุณแดงเสียไปแล้วของเรา
รีอาเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างนะครับผม
อันนั้นของคุณแดงเหรอคะ
ได้ไหม
เซ็ตพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ช่องอะไรอ่ะ
ท่านจะได้รับ อ่า
แดงแดงสตรอเบอรี่
เซตดูแลผิวหน้านะฮะ
แดงสตอรี่
แดงสตรอเบอรี่
เซตดูแลผิวหน้าสามตัวนะครับผม เป็นสกินแคร์นำเข้าจากเกาหลีนะครับ มูลค่า 2,070 บาทนะครับ ตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับ
เนี่ยแดงสตอรี่เหรอ
เท่ากับว่าเราซื้อ 1เซตแล้วก็แถมอีก
ที่ว่าจะของตัวเอง
1 เซตนะครับผม ซื้อ 2,000 แถม 2,000 นะครับผมสนับสนุนช่องแม่ดากกอกนะครับ แล้วก็ช่องคุณแม่บุญถินนะครับ ช่อง
ถ้าไม่ดังไม่ไม่ถ้าไม่ดังไม่เก็บ
กกอกสเตชันนะครับผม
ทดลองครับนี่ทดลองทดลองทดลอง
สั่งเซต 5 นะครับผมคุณแม่ก็จะได้รับคอมมิชชั่นเซตละ 500 บาทนะครับ แล้วก็คอมมิชชั่นส่วนหนึ่งก็จะมีให้กับลุงกับป้าด้วยนะครับ
ไม่ไรบอก
อ่า
มันก็ไหลอยู่แล้ว
แล้วก็โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
ไหลอยู่บ่
ไหลมันน้ำมันยังน้อยอยู่
เพิ่ง เพิ่งคิดได้เมื่อเช้า ใช่ไหมปู่โปรโมชั่นที่เราจัดเมื่อเช้า
น้ำไม่ใช่ มีปูนบ่
อ่า FC ที่สนับสนุนอ่าช่อง YouTube นะครับผม
เหยียดเหยียดสายเข้าไปเลยพี่ เหยียดไปเลย
สั่งซื้อโปร 5 ครบ 5เซตนะครับผม
เหยียดไปจนสุดสายไปเลยมันเข้าไปไงก็ยัดเข้าไปเลย
DR จะมอบเซตสกินแคร์นี้ให้กับยูทูบเบอร์ช่องนั้นด้วยนะครับผมสั่งซื้อครบ
โทษครับ นั่นไปแล้วไง
5 เซตนะครับ
เหยียดสายเข้าไปเลย
นี่นะครับ
อะไรถ้ารู้ไปได้แสดงว่าได้แล้ว
สั่งซื้อโปร 5 นะครับ 1,950 นะครับ ครบ 5 เซตนะครับผม ให้ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 25 นะครับผม วันนี้ถึงวันที่ 25 นะครับ ถ้า YouTube ช่องนั้นนะครับ มียอดสั่งซื้อครบ 5 เซตนะครับ
เดี๋ยวเล็กไหม
จาก FC นะครับผม
เล็กสองหุ่นนั่น แทงไปเลย
YouTube ช่องนั้นก็จะได้รับสกินแคร์นะครับผม 3 ตัวเลยนะครับผม จริงๆมีมี cleansing อีกตัวหนึ่งนะครับ พอดี cleansing หมด ก็เป็นเซรั่มสองขวดก็ได้ แล้วก็ตัวอ่ากันแดดนะครับผมอันนี้จะเป็นสกินแคร์นำเข้าจากเกาหลีนะครับ
เนียขนาดนี้ทำมันไม่มีอะไรทำเท่าไหร่
มูลค่า 2,090 เอ้ย 2,070บาทนะครับ
โอ้ถ้าฝนตกหนักๆนี่ บ้านริมน้ำเลยนะเนี่ย
อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะครับผม
ท่วมลีอาแล้วครับ
น้ำท่วมลีอา
น้ำท่วมดีอาแล้ว
ท่วมท่วมปูมุนีแล้วเด้อนี่
อ่า
น้ำท่วมดีอาเพราะว่าช่างกำลังช่างกำลังทดสอบน้ำ
โอ้ ย ทดสอบนะครับ ตอน
น้ำ
ค่ะทดสอบ
นี้ช่าง
ขนาดน้ำท่วมยังยังสู้เลยนะ
ช่าง
ยังสู้ค่ะ
สู้ต่อค่ะ
สู้ไม่ถอยค่ะขาย
นะคะ เมื่อมาถึงก็
เมื่อวาน
ขาย
ทดสอบ
เมื่อวาน
ให้ได้
นะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ลุงจิมก็ปิดยอดไปประมาณ สิบ
สิบชุด
สิบชุดสิบสอง
สิบเอ็ดเออสิบเอ็ดสิบสองชุดแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองชุด
ตัวที่ตัวที่เป็นนาฬิกาก็ยกยอดให้ช่างพง
ครับผม
โอ้ครับ
ครับผม
แต่ว่า
ค่าคอมก็ให้ผมเหมือนเดิม โอนไปห้าช่างพงช่างพงครบยัง
นาฬิกาเรือนนานาฬิกาเรือนที่สามก็เลยไม่ครบเลย
เหรอไม่ครบเหรอ
ครับผมไม่ครบไม่ครบครับ
โอ้อ่าแย่แล้วครับ
เพราะว่าลุงจิมน่าจะได้ประมาณสิบสิบสองชุดครับผมของพี่อ๋อก็น่าจะได้ประมาณเท่าๆกับลุงจิม
สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สิบน่าจะเกินสิบอยู่ครับ น่าจะเกินสิบอยู่นะฮะ
อันนี้รีอาย
ขายดีแหละแม่แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเม้นต์ก่อนดูเม้นต์ก่อน
อ๋อปูนมันเข้าไปได้นี่ เออล่างล่างค่อยๆล่างออก มันมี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 แรงสะเทือนออกมาอยู่
กดให้แล้วนะครับ คุณสมบูรณ์ขอบคุณครับ คุณลำคลองสวัสดีจ้าแม่ดา แวะมากดให้แล้วจ้า คุณไมฟู่นะครับ ขอบคุณครับปู่นะฮะ วันนี้ปู่ก็จะมา ตอนนี้ปู่กำลังตอบแชทอยู่นะครับทำหน้าที่เป็นแอดมินนะครับผม รับออเดอร์ให้ท่านทนายสมเกียรติแน่ๆ รับออเดอร์ให้พี่สมเกียรติอยู่นะครับผมในส่วนของตัวรีอานะครับผมรีอาสามารถที่จะจัดส่งต่างประเทศได้ด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังทดสอบระบบน้ำอยู่นะครับ หน้าบ้านลุงกับป้านะครับ
ลงไหม
ตอนนี้กำลังจำลองว่าถ้ามีฝนตกหนักมาก
นั่นไงเรียบร้อย
ไม่ลง
เรียบร้อย ยังยังพอแล้ว
ไปข้างหน้าใหม่เขาเนี่ยนู่นแล้วเป็นลานเถียงนาน้อย
เออ
อ๋อหมายถึงว่าน้ำไหลกลับมาทางนี้เหรอครับ
ไม่ มันไหลออกข้างนอก
รูนี้เป็นรูที่เจาะที่เจาะทะลุไปด้านในตอนนี้ถ้าฝนตกเราทดสอบดูว่าจะไหลไหม
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ต้องตัด
ค่ะเขากำลังทดสอบน้ำอยู่หน้าบ้านลุงเนาะว่าน้ำมันจะไหลหรือไม่ไหลเนาะ
อะไรคือแปดร้อยอะไรคือจะแปดร้อยอะไรนะแปดร้อยอ๋อ
อ่า ต่อต่อต่อ
ต่อต่อค่ะต่อ
ช่องแม่ดานะครับ
บอกลุงจิมมี่ช่วยดันหน่อย
สวัสดี FC ช่องแม่ดาด้วยนะครับ
ไม่ไหลนะไม่ไหลไม่ไหลจริงไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไหล
ไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไหลนิ่งเลย
ผมดูยังไม่ไหลนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะ
มันไม่ไหล
มันไหล
เด็กสามมาดันเร็ว
คะสวัสดีค่ะ
ไหล.